ฉันอ่านแล้วฉันอยากติดตามแบบตอนต่อไปเลยว่าแบบ ตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงมันตื่นเต้นอะ ระทึกเลยอะแก ถ้าเป็นคำสมัยก่อนจะต้องใช้คำว่าปั้นน้ำเป็นตัว อ่านแล้วรู้สึกว่าแบบว้าว ที่นี่ดูมีนิยายหลายเรื่องจังเลย นึกออกปะ ดีใจอะเหมือนอารมณ์แบบอ่านแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมนิยายเรื่องนี้มันดูคล้ายกับเราจังเลยอะ Amazing มากเลยแก อยากฟังค่ะไปอ่านเธอไปอ่าน เธอต้องไปอ่าน <laughs> แม่ค่ะ ไอ้ อุ้ยตัวเรือนี้สวยอะฉันรู้สึกว่า ชื่อ เรื่องอะไรคะ หนูนี่แชร์ไว้แล้วไปอ่านดูนวนิยาย นวนิยายเรื่องหนึ่ง ขำมาก ตลก เอ้า ตลกมากไปอ่านแป๊บเธอไปอ่าน นิยายพี่จุ๋ม
หืม
หนูบอกหนูพูดอะไรวะเอ้าหนูลืมละเอ้าฉันพูดอะไรของฉันนะฉันลืมละ หนูบอกว่า เดี๋ยวรีบก่อนนะเดี๋ยวรีบทำงานหาเงินก่อนนะพอเห็นคิวงานใช่ไหมตอนแรกบอกว่าอยากไปสำเพ็งอยากไปนู่นอยากไปนี่แต่
อันนี้น่ารักไหมเนี่ย
ก็น่ารักพอเห็นคิวนานแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวรีบหาเงินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินไปแบบสร้างภาพปีต่อไปไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะก้อนเดียวไม่ได้มันต้องคูณสอง
เออ อุ้ยคุณอันนี้ก็น่ารักเนี่ย
ทำไมค่ะฉันเดี๋ยวต้องถามพี่พีว่ามันจริงจังแค่ไหน
ก็
เนาะ
กลุ่มบอกว่าง่ายๆไงเดี๋ยวเอาสีน้ำตาลถ้างั้นอ่ะกึ่งๆ อุ้ย นี่
อ่ะได้
เนี่ยอันนี้ได้เนาะกึ่งๆเออสวยเนี่ย
น้ำตาลก็สวย อ่ะมีให้เลือกสองชุด
นี่
จบ
สวยนี่สวยเลย
ทุกคนถ้างานกลางวันมีอันนี้อันนึงแนะนำไหมอันไหนอ่านที่ไหน
อ่ะ
ปิยดาสิทธาชัย
แต่พี่ว่าอันนี้ถ้ากลางวันนะ
สีฟ้าเลยสาว ไม่หนูพูดบอกเขาว่าสีฟ้า
สีฟ้ามีนะแต่ยาว
ไม่ใช่หนูบอกเขาในนี้ว่าสีฟ้านี่อะ
น้ำตาลทอง
น้ำตาลดีกว่าพี่จุ๋มเพราะมันเป็นกลางวัน
น้ำตาลสวยเออ เดี๋ยวรีดไหมอ่ะอันนี้อ่ะ
จบ
จบจ้ะ
จบละ
ค่อยๆดีด
เขามีทีมงานไหมไม่มี
อ๋อไปพรุ่งนี้ใช่ปะ
ไม่บอกไม่กล่าว
งั้นพรุ่งนี้ค่อยดีดเดี๋ยวรีบไป
เราต้องเตรียมชุดไปถ่ายกับแม่พี่พีทอีกหนึ่งชุด
นี่เลยปะ
ก็น่ารักอยู่นะ
จะได้ไม่โป๊ะเออ
เอาไงดีแต่
จริง
อยากมีแขนหน่อยอะ
ก็มีแขนว่านี่มันปิดใบดูเนี่ย ดูพี่สิพี่ไม่เห็นสน
เสียดายอะ
จุ๊มไม่เห็นสนนึกสนตรงไหนวะ
ชมพูนี้เคยใส่ยัง
ไหน
เออสูทชมพูเนี่ยเออ
นี่เหรอ
เคยยัง
พี่
หนูใส่เอง
เออ
จบจะได้ขาย
เนาะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปทับก็ได้เนี่ย
ไหนลองทับกันดิ
เออก็น่ารักอยู่ เผื่อได้ใส่สองเทปไง เอาไปคุมสมมติว่าใส่ไปใช่ไหม
เทปเดียวเท่านั้นแหละจุ๋มอุ้ยพรุ่งนี้ จะมีโอกาสจะได้ไปเดินในนี่ไหมอะเมกาพลาซ่า
ที่เปิดใหม่นะ
อ่ะจบ
น่ารักอยู่นะ
เอามาใช่
ว่าไม่ได้
จบ
อ่ะ
นี่แหละเหมาะไปบ้านพี่พีทจบ แล้วก็ต้องใส่แมสตอนคุยกับแม่พี่พีทเพราะว่าป่วย
น่ารัก อืม
รับผิดชอบต่อสังคม
นี่ เสร็จเรียบร้อยนี่ได้เลย
พอมีข้อเสนอ 300,000เรานี่
ชุดหนึ่ง
ใส่แขนกุดเลยนะ
ต้องมั่นใจ ไม่ต้องมั่นใจปะ อันนี้ไว้ใส่ทำงานเนาะ อันนี้ไหนวะหยิบมา นี่ที่คุณใส่ได้กับเสื้อตัวเนี้ย
เล็ก แล้ว 2,000 กว่าบาทนะเนี่ย
น้องโมเดลใส่ได้เนี่ย เนาะ วี
ติดนม
บอก สวยเนาะ
อืม
ใส่ได้ อันนี้
ได้ไง
เอออันนี้ไม่ได้เลยเนี่ยโป๊
แล้วเมื่อไหร่ใดจะใส่ได้
คลอดนี่แล้วก่อนคลอดเนี่ย ที่เราไม่แขวนมาไม่ครบอันนี้
มุกเลี้ยงค่ะเลี้ยงไว้ที่ทะเลสาบหน้าบ้าน ไปดูไหมไปดูกระชังมุกเราไหม
ได้แล้ว อันนี้ไม่เอาเนาะอันนี้มีสีกลมแต่ก็เป็นยาวสวยอันนี้เหมือนกันถ้าวันไหนอยาก
พอละนี่แหละ สีกลม
ถ้ามีงานอีกฮะ
มีสีชมพูงานพี่เมย์อ่ะ
เออนี่อยู่
แต่อันนี้ไม่ได้มันต้องดีกว่านี้
ไปซื้อใหม่ นี่ไงไปพรุ่งนี้ก็ดูมาด้วย สักชุดหนึ่ง
ดูที่ไหนอะคะ
เอ้าเผื่อไปห้างเนี่ย
ห้างไม่ได้ไปหรอกพี่จุ๋ม
เนาะ
ไปงานแต่ง แล้วก็กลับมานี่หมดละ นิยายอยู่ตรงไหนคะ แก้มบุ๋มปิยดาสิทธาชัยภาษาอังกฤษ ฟ้ารักพ่อ ฟ้าจะไปเป็นแอร์ คือมีตะกร้าหรือไม่มีตะกร้าก็คือกลัวหมดนึกออกปะ ไปอ่านมาแล้วจินตนาการเลิศมากทำนิยายออกมาได้ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่าแบบพออ่านปุ๊บโอ้ นวนิยายเรื่องหนึ่ง นวนิยายเรื่องหนึ่งไม่พอจะไปลากบุคคลที่3 4 5 6 7 8เข้ามาอีก สร้างตัวละครเพิ่มไปอีก สุดยอดเลยอะ ฉันอยากรู้เลยอะว่าตัวเอกของเรื่องอะใครหัวเราะเยาะตัวเอกของเรื่องอะ ฉันนี่แบบฮะ ฉันว่าตัวเอกของเรื่องอะดูไม่เคยคบใครเลยนะคะไม่ได้มีใครเป็นเพื่อนด้วยหรอวะ สุดยอดฉันงงมาก เหมือนมีตาทิพย์ ฝุดฝุด บทเก่งเวอร์ จริง ตลกจะตาย แต่หนูไม่ได้เครียดนะทุกคน มีคนบอกว่าแบบไม่เครียดนะอะไรเงี้ยหนูแบบหนูไม่ได้เครียดนะหนูขำ หนูแบบอ่ะอรรถรส อรรถรส ขอด่าฉันหน่อยอรรถรส <laughs> คนเนี้ยบอกพี่กับชุดม่วงที่ไปไหว้พระชุด ชุดม่วงไหนอะ แต่ถ้าชุดถามหนูหนูจำไม่ได้หรอกแต่ละตัวเพราะว่าหนูซื้อทีนึงแบบ ล่าสุดซื้อมาอีกแล้วนะแล้วซื้อกดซ้ำอีกแล้วกดซ้ำบ่อยมาก
บุ๋ม ของพี่เมย์ผมจะได้ยาวเหรอ ถ้าไม่ยาวนี่
งานเขาใหญ่ไง
นี่อย่างนี้ได้นะเนี่ย
งานเขาใหญ่ไม่ได้หรอก
ไป
เดี๋ยวไปหาเอา
ซื้อใหม่
ไปยืมเอา
จบ
<coughs> ต้องมีลายดอกตอนเช้าอีก
ต้มไม่หมู ใส่หมูป่ะ
นิดเดียว
นิดเดียว
เท่าไหร่พร้อมสร้อยไม่มีขายพร้อมค่ะตอนนี้ยังไม่มีขายพร้อม <coughs> แต่ช่วงนี้ใครอยากได้อะทำเร็วนะเพราะว่าหนูยังอยู่ ยังว่างก็จะได้ก่อนปีใหม่ นึกออกไหม โมที่ไปกับคุณคิว จำไม่ได้แล้วค่ะว่าซื้อที่ไหน เพราะว่าหนูซื้อเยอะอะเวลาหนูซื้อที่นึงอะ อันนั้นน่าจะเป็น ชุดแบบพวกแบบ หนูสั่งมาจากร้านประจำมั้ง ไม่แน่ใจ ชุดแบบกุยกายอ่ะใช่ไหม หิวข้าวมาก เหมือนจะไม่ตลกเหมือนจะ ไม่ตลกแต่โกโก้ ตลอดเหมือนจะไม่ซื่อๆแต่แบบ หาเราก็สรรหาคำอ่ะนึกออกปะ คำเราก็เยอะเกินบางทีอ่ะ เราก็พยายามพิมพ์อ่ะถ้าไม่หันมามองอ่ะต้องเสียใจอีกนึกออกปะเพราะว่าพิมพ์ยาวอ่ะ ลึกแล้วนะ เราก็พิมพ์ยาวเก่งอยู่อ่ะ เป๊ะ บ้านโป่ง ติดตามกบ รุ่นเดียวกันเลยครับ ได้กินผักต้มยังคะยังค่ะพี่จุ๋มไปทำแล้วค่ะตอนนี้พี่จุ๋มไปทำละ อยู่นิ่งๆเป็นไหมร้อยสิอยู่นิ่งๆนิ่งคืออย่างเดียวคือการนอน ถ้าอยู่เฉยๆเท้านอนยังกระดิกเท้าเลยอ่ะ ยังแบบตุ๊กติ๊ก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  แบบเท้าต้องคอยแบบเนี้ย ก็ถูกไง เขาบอกใช่ปะเนี่ย เขากลัวเธอไปก๊อปปี้นิยายเขาเปล่า ฮะ เขากลัวเธอไปก๊อปปี้นิยายเขาหรือเปล่า อย่าไปก๊อปปี้นิยายเขาน่ารู้เปล่า เธอไปก๊อปปี้นิยายเขาไม่ได้นะสาว เป็นเหมือนกันนอนใช่ปะ นอนกระดิกเท้าอ่ะมันสบายชอบเอาเท้าถูกัน พี่พีชบอกว่ามันเป็นนิสัยที่แปลกพี่บอกว่าไม่นะเหมือนคนแบบเหมือนปอบเราอ่ะ น่าจะป่วยทางจิต ไม่รู้อ่ะ
ของก่อน กำลังต้มนี่ โอ้ย ร้อนมากเนาะ
เดินแหม่คาดผม จุมลี ขอเปลี่ยนมุกให้เขาได้ไหม ไม่น่ารักอ่ะ มันสวยน้อยไปอ่ะ เอาเม็ดที่ดูสวยกว่าได้ไหม หามุมขึ้นเดี๋ยว อ๋อแต่มุมนี้ก็สวยนี่ ไม่เอา นี่ไม่สวยอ๋อหอ เขาน่าจะได้4 เม็ดเนาะอันนี้ใช่ไหม
ของอยู่ อ่ะของคุณบุ๋มอย่างเงี้ย
มุม
อะไรไม่รู้
สติกเกอร์ <coughs> อันไหนของเขา อันนี้ของเขา เดี๋ยวฉันไปหาแลกของฉันให้ หาแลกก่อน แลกให้ก่อน งั้นในเนี้ยเอามาแลกฉันอันหนึ่งเลย1 เม็ดแลกกัน จะไปหาอันสวยๆมาให้เขา มันหนึ่ง หายละ ชีวิต <coughs> แล้วสรุปไม่มี แรกของนี่แล้วนะ นี่ของฉันสวยจะตาย จบไหม จบไหม เกือบจบ คนละสี เขาอมเขียวกว่า หุยสี sky blue ฉันไม่ค่อยมีแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ตัวเรือนหนูทำเสร็จแล้วสวยมาก น่าจะอันนี้ อันในมือสวยสุด จบ เปลี่ยนให้ อันนั้นเม็ดมันไม่สวย มันปิดกับตัวเรือนไม่สวย ต้องกินเก็บคออ่ะ <coughs> โมเดลหายยัง พี่บุ๋มเล่าตอนเล่นหนังกับสเตฟานให้ฟังหน่อย นานมากค่ะ โหกี่ปีอะ นานมาก ชื่อเรื่องอะไรนะ บก เฮ้ย ทำไมมันหลวมๆวะ ทำไม่เป็นอะ หรือมันคืออันนี้ อันนี้มันคืออันนี้อะ แล้วนี่คือมันหลวมๆมาก ไขควงเหรอ ทำไมมันแบบ มันเป็นวันที่แบบมันไม่